เหลืออีกประมาณหกเล่มสุดท้าย
ลูกหลานญาติธรรม แดดร้อนเพียงใดก็ตามแต่ไม่ย่อท้อ
มีดตัดหวายลูกนิมิต
ก็ถ้ายี่สิบบาทก็
เรียกว่า
ยี่สิบตารางวาลูกเนาะ
เป็นบุคคลที่มีศรัทธา
ของวัดบ้าน
วันนี้ที่ดิน
จริง
ป่า
ที่วัดเนี่ยขายถูกเหลือเกิน
ๆเราเกิดศรัทธาจากบ้านมาแล้ว
ให้บูชาเป็นเจ้าภาพที่ดิน
มีโอกาสนะครับ
เดินทาง
กันนะเดี๋ยว
ครั้งหนึ่งใน
มาจากบ้านแล้
พี่สาวคนนี้
ชีวิต
วจะไกลแสนไกลก็เดินทางกันมาที่
ด้วยนะเดี๋ยวเขียนโฉนดไปด้วยเนาะเอาโฉนดบุญ
ครับไม่
วัดบ้าน
ไปด้วย
ต้องไปจับไปจอง
ป่าของเรา
นะเชิญ
เป็นเจ้าของมีด
ที่
จ้ะ
ตัดหวายเล่ม
จะสร้างบุญสร้าง
อนุโมทนาบุญ
ละห้าแสนนี่
กุศลสร้างบารมีกัน
อ่ายี่สิบตารางวา
มีศรัทธาครับตอนนี้
ก็ขอเชิญกัน
ยี่สิบบาท
สามพัน
แล้วกันนะลูกนะ
เออ
ได้เขียนไว้อักสองท่านนี้จะกลับแล้วเหรอครับ
อยากจะมีเคหสถานก็ต้องที่ดิน นะครับ
นึกเสียว่าสงสารวัดบ้านป่าทั้งหลาย
แล้วก็ อานิสงส์แต่ละกองบุญไม่เหมือนกัน
เออนึกเสียว่าสงสารวัดบ้านป่ากันเนอะ
ทำไมกองบุญงานปิดทองหลวงปู่พระศรีมานั้นทำไมมีเยอะแยะมากมาย ก็ที่จะให้บรรดาน้องๆนั้นได้ทำให้ครบจบวงจรนั่นเอง
จัดงานมาครึ่งวันสายบุญยังไม่ได้กำไรเลยจะประคุณนะ
ก็จึงได้จัดเป็นกองบุญแต่ละผูกพระศรีมาจุดสำคัญนี่ที่ดินสร้างโบสถ์นี่แหละ
ร่วมด้วยอะไรสู่แดนดิน เนี่ยเขาบอก
เรามาเป็นเจ้าของที่ดินสร้างโบสถ์กันซะก่อนมาเป็นเจ้าของกระเบื้องสร้างโบสถ์กันซะก่อน
อยากมีกินก็หมั่นทำบุญ อยากรวยให้มันทำทานอยากอยู่นานให้มันทำบุญกันเอาไว้
เพราะว่าที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้ยนะ
นะบุญไม่มีขายนะ
โอ้ชื่นใจนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ร่วมโมทนาเป็น
บุญไม่มีขายไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลา
ราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกัน
ตามตลาดนะครับเนี่ย
เรามีเหลือเกินเหลือเกินเหลือเกินนะลูกนะ
ร่วมสมทบทุนเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตอีกหนึ่งเล่มจำนวนเงินสามพันบาท
ทำไว้ทำไว้ลูกนะ เขาบอกบุญทานการกุศลนะทำแล้วไม่ไปไหนอยู่กับตัวเรา
ครับ แล้วมารับนะ
ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราทำไว้เถอะอย่าไปรอให้ลูกหลานทำให้ทุกเถิด
เวลามารับก็เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะ ในตะคงใส่ได้เลย
ชุมชนชุมชนไทยขอคืนพระพระไทยรัตนสุชัดไทย
แต่ก่อนออกจากโบสถ์นะครับนะ จะได้รวยเงินรวยทองรวยข้าวรวยของ
เจริญวัยเจริญศีลเจริญทรัพย์ทวีผลทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ยังไงยังไงภายในสามคืน
ขอเชิญก็เชิญนะ เนี่ยก็บอกบุญกุศลทำแล้วมันก็ชื่นอกชื่นใจ
สามคืนกับสามวันครึ่ง สามคืนกับสามวันครึ่งอ่ะ
ทำบุญตรงไหนเราก็มีความสุขความสุขไป
เพราะ ว่าวันที่สิบสามอีกครึ่งวัน
เนี่ยสังเกตบรรดา
ปิดลูกนิมิตลูกเอกกันนะเพื่อปิดลูกนิมิตลูกเอกซึ่งเท่ากับการปิด เพื่อถวายกันนะอธิษฐานกันให้ดี ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจเต็มใจ ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมคำมอบวัตถุมงคลให้เป็นที่ระลึกนะ พร้อมกับจะมอบวัตถุมงคล ก่อนที่จะออกจากโบสถ์ไปเราก็ตั้งจิตตั้งใจฐานกันให้ดี บุญบารมีจะได้เกิดขึ้นกับเรา บุญบารมีก็จะได้เกิดขึ้นกับเราขอให้ตั้งจิตตั้งใจกัน
ที่อยากจะได้ทำบุญก็ต้องนึกถึงบุตรบิดามารดา พี่น้องหญิงสาวทั้งหลาย อย่าลืม
ได้เลยนอกจากกุศลนำความดีที่เราได้กระทำแล้วในวันนี้ และกระทำมาแล้วในอดีตคือที่
จะบก
แม่โพเงินเหมือนคุณพ่อโพทองเหมือนคุณแม่
นะถ้ามีกระเบื้องมีเครื่องมุงเครื่องบัง
จ้ะ
ลูกทุกคนนั้นมีพ่อมีแม่
เก่งมากค่ะ
อุโบสถหมดหลังงานหลังนี้ไม่มีกระเบื้องมีเครื่องมุงเครื่องบัง
วันนี้เลยหลวงพ่อมาทดแทนพระคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ชื่อนางสาวนี้ขออุทิศให้กับสามีโอ้โหเจ้าพระคุณ ผมก็เลยปากไวเป็นโฆษกที่ปากไวด้วยนะ
นี่เลยนะทั้งสองท่านด้วยกันคุณพ่อคุณแม่
ทำร่วมกันเป็นเจ้าภาพให้นะครับตามกำลังและศรัทธา
เดินทางมาถึงแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันสักก่อนน่าสนใจ
กระเบื้องคนละแผ่นกระเบื้องอีกทำกำลังเป็นผู้ที่จะทำแผ่นเดียว
เราเป็นตายายเดินทาง
จ้า
เดียวมันจะโดดเดี่ยวเอกาเหมือนกับป่าประชาสภา
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกัน
ฝันว่าป่าเป็นที่ฐานรับรอง สบู่มงคลคุณบูชาของขลัง ของทางวัดไม่ว่าจะเป็นสมเด็จล็อกเก็ตองค์เล็กองค์ใหญ่พระบูชาก่อนจะไปใกล้จะกลับขอบารมีสักแบงค์สักใบก่อน
นะ วันนี้มาสร้างบุญก็หอบบุญกันเยอะแยะมากมาย
ขอบารมีกันนะ
หอบบุญมาจากบ้าน
จากเริ่มจะแบงค์เองเลยได้จ้ะแบงค์กับไม้กับมือ
เดี๋ยวว่าทำบุญ
ใครจะช่วยหลวงพ่อสักใบประเดิมเริ่มต้นบุญจะแจกผ้ายันมหามงคลสักผืนหนึ่งเถอะ หนึ่งร้อยเอาพี่สาวเอาได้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 นู่นเลยครับนู่นเลยคุณผู้หญิงอ่าได้ได้ครับ แต่มีเพื่อนเราเนี่ยประมาณห้าพันคนโอ้โห แล้วคนที่มาทำบุญ จัดงานเพียงสามวันถือเลิกงานยามดีเอาหลานสาวทำบุญอีกหนึ่งร้อยจ้า โอ้โหชื่นใจให้เยอะโอ้โหทันที่คิวซังนะ ภาพยนตร์การ์ตูนยุคเก้าสิบ แต่ถ้าที่นั่งนั่งใต้ต้นไม้ไม่รู้ทันกันหมดอ่ะอิคิวซังครับผม สาธุสาธุโอ้โหชื่นใจชื่นใจ เออ ร้อนไหมลูกเออ ให้พอเอาผ้าเอาผ้ายางกลางเลยลูกจะได้ไม่ร้อนลูกแทนร่มไปเลยจากพระเกจิคณาจารย์เมื่อวานนี้เจ้าค่ะ รับด้วยแบงค์บารมีสักแบงค์สักใบเชิญครับนะแล้วก็ปักไว้ที่ข้างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้านซ้ายและด้านขวาจ้า เขียนชื่อเขียนนามสกุลเสร็จแล้วจุดธูปเทียนบูชาพระที่เต็นท์เลยครับพี่น้อง
ครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องนักบุญนะครับ เดินทางมาจากที่ใดก็ตามนะครับวันนี้
นะจะมีเต็นท์สีขาวๆแต่
นะฮะทางวัดก็